สวัสดีครับ มาต่อด้วยข้อสี่ที่เราทำคลิปหาย มวล สี่ เอ็ม วิ่งด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที เข้าชนมวล หก เอ็ม วิ่งด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาทีในทิศทางเดียวกัน ถ้าในการชนไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ ไม่สูญเสียพลังงานจลน์คือการชนแบบยืดหยุ่นนะครับ จงหาความเร็วของมวลทั้งสองก็คือ วี หนึ่ง กับ วี สอง จากสูตรก็คือ ซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลัง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง วี สอง เอ็ม หนึ่ง ก็คือ สี่ เอ็ม ยู หนึ่ง ก็คือ สิบ เอ็ม สอง ก็คือ หก เอ็ม V ยู สอง ก็คือ สอง เอ็ม หนึ่ง ก็คือ สี่ เอ็ม วี หนึ่ง ก็ติดไว้เพราะเราต้องการหา เอ็ม สอง ก็คือ หก เอ็ม แล้วก็ วี สอง ติดไว้เพราะเราต้องการหา ด้านซ้ายได้ ห้าสิบสอง เอ็ม บวกกันได้ เราก็เลยตั้งเป็นสมการที่หนึ่ง พอเราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องหาสมการที่สองโดยใช้สูตร ซิกมา อี เค หนึ่ง เท่ากับ ซิกมา อี เค สอง ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง ซึ่งอันนี้ สี่ เอ็ม คือการเขียนผิด แล้วมียางลบไหม มี ยู หนึ่ง ก็คือ สิบ อ่า บวกกันเนาะ บวก ยู สอง ก็คือ สอง เราก็ย้ายข้างไป ย้ายข้างมันไปเลย เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ลบกับ อันนี้ก็จะย้ายข้างไปเป็นลบ สองลบสิบได้ลบแปด เป็นสมการที่สอง เราก็เลยเอา วี หนึ่ง ไปแทนในสมการที่สอง ก็คือ ห้าสิบสอง เอ็ม เท่ากับ เท่ากับอะไรวะ สี่ m v หนึ่ง จากสมการของเราก็คือ v ลบ แปด โอ้ บวกกับ หก m v กำลังสอง ก็จะได้ อา อาปะจาปะเจ อาปะจาปะเจ ทำไง แล้ว v สองนี่หว่า